อืม ก็โอเคครับผมก็สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะคลิปนี้เราอยู่กับเกม Nikke กันต่อนะกับเนื้อเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อนะกับชื่อตอนว่า เราก็ตายเซียนปืนจอมยัวนะผม ต้องจอมยัวด้วยนะ โอเคจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าผมก็ก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะโอเคไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ฉันกับอลินนั้นอ๋ออาทิตย์นี้นะว่าทำไมถึงเป็นกระต่าย อืมฉันกับอลินนั้นแวะมาที่คลังอาวุธระหว่างเดินเล่นกันในด่านหน้า ว้าวผมไปลากกระต่ายด้วยครับ อาวุธเพียบเลยแฮะ คุณว่าเขาจะมีปืนรูปแครอทกับสลับกระต่ายไหมคะ อืมงั้นก็เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าสิเออ อืม มาทำอะไรกันฮะ ง่ายนะวะ <laughs> ฉันกับเรน่ากำลังเดินเล่นอยู่ว่าชื่อใหม่ของเธออยู่นะสิเออ เธอมาจากอะไรเด็ดเลยนะ ปกติแต่งตัวอย่างนี้เหรอ อืมไงคะคุณเซียนปืน เมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าไงนะ เอออลิน่ะแค่อยากดูว่ามี เธอมีอุปกรณ์สำหรับกระต่ายบ้างไหมนะสิ ใช่ค่ะฉันน่ะเป็นกระต่ายแล้วนี่คะ ดูสิมีหัวใหญ่ๆด้วยนะคะ อืมฟังกันได้นี่ขอดูหน่อยได้หรือเปล่า สมลงกันนะแบบนี้เนี่ย อืมแล้วมีของพนันตกนะ ไม่เข้าใจนะว่า ทำไมใครเนี่ยก็ชอบบุกมาที่นี่หน้าตาเฉย แล้วก็พาอะไรไร้สาระไปด้วย คุณคงไม่ได้เกลียดฉันหรอกใช่ไหมคะ นี่ทำไมถึงปาก ปากคอละลายกับลิ้นแบบนี้ล่ะฮะ โคตรลมเลยนะแบบนี้ ใส่หัวไปพ้นซะ แค่อยู่ใกล้พวกโง่สองคนน่ะก็รู้สึกเสียเซลล์สมองแล้ว นี่จะไรนักสิ เธอเชี่ยวชาญเรื่องอาวุธที่สุดแล้วนี่นะ ให้ดิดูหน่อยไม่ได้หรือไงฮะ ใช่ค่ะคุณกระต่ายนะบอกฉันว่า คุณอะเรารู้เรื่องอาวุธที่สุดเลยนะคะ เฮ้ย เออก็ได้ฉันยอมแพ้ไม่อยากเถียงกับเพื่อนทำลายแล้ว อ้าวทางนี้เมื่อกี้เธอบอกว่าจะดูอะไรนะ เอื้อว่ากับเซียนนั้นเข้าไปในคลังอาวุธด้วยกัน เอื้อว่ากับเซียนนั้นกลับออกมาแล้ว สุดยอดเลยค่ะ น่าถึงจังเลยค่ะเนี่ย ไม่รู้ตัวเลยสิว่าเวลาผ่านไปตั้งขนาดนี้แล้วนะ อืม ถึงเป็นเป็นถึงสมาชิกของทีม Unlimited ก็เลยไม่ได้ ก็เลยไม่ได้บ้องตื่น เออเรื่องยุทโธปกรณ์ไปซะทีเดียวสินะ พอจะรู้งูงูปลาอยู่บ้างสินะก็คือพอได้เนี่ยพูดง่ายๆนะ ก็ว่าคุณเซนปืนน่ะช่วยไว้ฉันฟังอย่างละเอียดนั่นแหละค่ะ อืมบอกเลยไงว่าอย่าเรียกชื่อฉันอย่างนั้นน่ะ เห็นไหมล่ะอาทิตย์ เออจะบอกแล้วว่าอุทวานน่ะใจดีออกเออ อืมใช่เลยค่ะเป็นคนดีจริงด้วยอ่ะ อย่างนี้กันเถอะ ทำไมเธอถึงแต่งตัวแบบนั้นล่ะฮะ คุณกระต่ายน่ะบอกว่าใส่ชุดนี้แล้วน่ะจะโชคดีค่ะ ฮะ ไอ้หัวข้างๆคูชะมัดเลยแฮะ เพื่อสนองตัณหาตัวเองว่างั้นไม่ว่าเออ เพื่อสนองตัณหาตัวเองสิว่างั้น นี่เขาจะฉุดไปแจแล้วนะ เราจะไปที่งานที่คอร์สละต่างหากเราเออไปงานที่คอร์สละต่างหากละเออ แต่ยอมเชื่อกันแล้วกัน คือนายคิดว่าแค่เอาหูกระต่ายมาติดตัวหัวเธอน่ะ แล้วเธอก็จะโชคดีเหมือนคู่แฝดเจ็ดเจ็ดได้ไงฮะ อืมก็คิดว่าแบบนั้นนั่นแหละ ค่ะและฉันหนักชอบชุดนี้มากเลยด้วยนะ อืมแล้วเธอไม่ชอบเรื่องไงฮะเอ็นวะ พฤติกรรมไร้สมอง ก็เป็นนายจริงนะไอ้ไก่อ่อน ปล่อยให้ทุกอย่างน่ะขึ้นอยู่กับโชค แทนจะเป็นไปทางความมุ่งมั่นของตัวเอง อลิมเต็นน่ะปฏิบัติการอยู่บนพื้นผิว ที่ข้อผิดพลาดเพียงน้อยนั้นอาจมาถึงชีวิตได้ นายน่าจะรู้เรื่องนี้ดียิ่งกว่าใครนะ ให้เธอใส่ชุดบ้าบอแบบนี้เนี่ย ต่อให้คนต้นคิดน่ะจะเป็นโง่อย่างนายเนี่ย มันก็ยังจะเชื่ออยู่ดีนั่นแหละ ยิ่งชุดบางน่ะยิ่งพลังป้องกันยิ่งสูงนะ ไปเอามาจากไหนวะ <laughs> ไปเอามาจากไหนวะ ใช่เลยค่ะ จะพูดอะไรกันมันมีพื้นฐานอยู่บนหลักความจริงสักหน่อยสิ นี่อลิส คะ เอ็นว่านะถ้าทางสนใจชุดของเธอน่าดูนะ แปลว่าเธอน่ะ เออมันไปเทียบกันอย่างกับกระโดดไล่ยิงออกมาหรอกเถอะ แปลว่าเธอน่ะน่าจะต้องการอยากลองใส่ชุดกระต่ายเองบ้างแน่ๆเลยละ บ้าเลยแกเอ๊ะ ไม่คิดอย่างนั้นเหรอ เอาปวดราชาแต่ผมแบบนี้เนี่ยอย่างนั้นเหรอคะ ฮะ กันแล้วค่ะพวกคุณตั้งใจเป็นสาวกระต่ายเหมือนฉันแน่ สาวกระต่ายมือปืนเหรอตั้งน่ารักมากๆแน่เลยล่ะ ไปยุเขาอีกโธ่ ใช่เลยค่ะ ฉันว่าเธอน่ะต้องแต่งแต่งขึ้นแน่นอนเลยล่ะ ฮะ เมื่อวันก่อนน่ะคุณป้าแตงบอกว่าเขามีชุดเหลือๆเยอะแยะเลยนะคะ ฉันจะไปเอาให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ เฮ้ยงั้นก็เยี่ยมไปเลย นี่เดี๋ยวสิ นี่ฉันรออยู่กับเบอร์วันที่นี่นะ อืมนั่นเลยค่ะเดี๋ยวฉันรีบมานะ เดี๋ยวเจอกันนะ แกล้งอาจารย์เลยนะแบบนี้อลิทยานออกไปแล้ว ไอ้ไก่ก่อน ไปอยู่ที่นั่นเดี๋ยวนี้เลย หยุดเธอเหรอ วันนี้น่ะฉันอดทนกับนายมานานมากแล้วนะ ตาเหลือกเลยนะต้องตาต้องทำตาเหลือกเลยนะ นี่มันจะกระล้ำเส้นเกินไปแล้วนะ ความอดทนของฉันน่ะก็เป็นจำกัดเหมือนกันนะ ถ้านายยังรักชีวิตอยู่แล้วก็ ก็ขอแนะนำให้ไปหยุดเธอซะให้ไวเลยด้วย ถ้าเธอกลับมาก่อน ถ้าเธอกลับมาก่อเรื่องที่นี่อีกแล้วก็ ฉันจะเอานายไปแขวนที่ประตูขังอาวุธซะ เลยไปหามาดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> ไปแกล้งเขาทำไมเลยเอออยู่ดีๆไม่ชอบนะผมหาเรื่อง เออประมาณนี้เนาะเออเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ